มีคนถามเนมาเยอะมากๆเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นตัวแทนกับเนเนอยากให้พี่เนนะคะ สอนในการทำออนไลน์ยังไงให้ประสบความสำเร็จ จะต้องเปิดบิลเท่าไหร่เป็นหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกับคนอื่นเขาหรือเปล่า หยุดก่อน เอาหลักหมื่นหลักแสนเคลี้ยงทิ้งออกไปเลยค่ะ มาอยู่กับพี่เนนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนเป็นหลักหมื่นหลักแสนค่ะ แค่หลักพันคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จกับออนไลน์กับเนได้ค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ คุณเลือกเปิดบิลเพียงแค่ชิ้นเดียวเพียงพอแล้วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกสินค้ามากกว่า 20 ชนิดนะคะ เพื่อที่จะสามารถเอาไปโปรโมทแล้วก็เอาไปขายได้ค่ะ เน้นย้ำเนาะการเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายเพียงแค่อย่างเดียวไม่คุ้มค่ะ เราจำเป็นที่ต้องมีสินค้านะคะ ให้ลูกค้าได้มีสิทธิ์ในการเลือกเยอะๆค่ะ และถ้าใครนะคะยังไม่รู้ว่าเราจะเลือกซื้ออะไรดีนะคะ เนแนะนำ1ใน 20 นั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเซรั่มโฮนของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ราคา 1,280 บาทเท่านั้นเองค่ะ สินค้าที่เราเลือกนะคะ ที่จะเปิดบิล 1 ชิ้นนะคะ เนแนะนำว่าเลือกอะไรก็ได้เลยนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือเมื่อเราได้สินค้าไปแล้ว ให้เราลองใช้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าการเป็นแม่ค้าออนไลน์เราจะต้องทำการรีวิวสินค้าด้วยตัวของเราเอง เราจะได้มี inner ในการบอกลูกค้าค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ไม่ทำอะไรเลยบอกเลยค่ะว่าคุณไม่มีทางที่จะมีลูกค้าอย่างแน่นอน เมื่อเราได้สินค้าแล้วเอาไปลองใช้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อจากนี้ก็คือว่าให้เข้าการเรียนรู้ที่บริษัทสอนค่ะ บริษัทนะคะจะสอนทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นใครที่ทำไม่เป็นไม่ต้องกังวล เรามีสอนจับมือทำตั้งแต่คนที่ไม่เป็นเลย จนทำให้คุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่ปังในออนไลน์ได้ และในกลุ่มของเนเองนะคะนี่ก็จะมีการสอนแบบส่วนตัวด้วยนะคะ ก็คือแบบเค้นกันแบบเข้มข้นกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าปีนี้ชีวิตต้องเปลี่ยนค่ะ อยู่กับเนที่นี่นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องสต็อกสินค้านะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องส่งสินค้าเองด้วยค่ะ เพราะว่าบริษัทจะเป็นคนจัดการให้เราทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนบ้านเป็นโกดังนะจ๊ะทุกคน ที่เนชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่จำเป็นที่ต้องสต็อกสินค้า แต่ว่าเราได้ในราคาต้นทุนเนี่ย เปรียบประหนึ่งเหมือนเราเนี่ยไปเปิดบิลเจ้าอื่นหลักแสนนะ ส่วนเรื่องปัญหาตัดราคาไม่ต้องกังวลค่ะ บริษัทมีนโยบายชัดเจนนะคะ ว่าถ้าสินค้าไหนนะคะ มีการตัดราคาเกิดขึ้นนะคะ จะเอาสินค้าตัวนั้นออกจากระบบทันทีค่ะ ปังมากชอบมาก ใครที่สนใจนะคะ เนรับเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นนะคะ ที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ให้พิมพ์นะคะ คอมเมนต์มานะคะ หรือไม่ก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วทักส่วนตัวมาบอกว่าต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเนค่ะ